สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้เราก็อยู่บ้านย่าเนาะจ้านี่
เฮาก็สิไปซอยปู่กับย่าขายหน่อไม้ฝรั่งเด้อ
จ้าเราก็จะไปนาแล้วจ้าตอนนี้เราจะไปซอยอีปู่อีย่าขายหน่อไม้ฝรั่งเลยจ้ะไปรับชมกันเลย
โบคือใหญ่
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะทุกคน
ทุ่งนาแต่ไม่มีข้าว
โอ้ยหนาว เศร้าหลายก็อุบัติหนาวมา
บ่เจ้าเด้นี่
อียากับน้องอ้อยตอนนั้น <laughs> ใช่ไหม
อย่างไรถึงแล้ว
เราก็ถึงนาแล้วนะทุกคน
มีแต่สวนหน่อไม้ฝรั่งเด้ แต่ขี้มูก
อีปูอยู่บ่ล่ะมันอีปูไปขายก่อนเฮาแล้วบ่
เออว่ามันไปขายตัว มันก็ไปพวกย่าก็ได้
เออ
อันกังมาหาหน่อย
ถือซอยเลย หนักเหลือเกิน
อันนี้บอกว่า
ไอ้ไทเกอร์
ไทเกอร์
หมูไข่ตุ๋นนั่น
แฟนไข่ตุ๋น
ใช่แล้ว
แฟนไข่ตุ๋น ไม่คือคนมันกันเลย
เอาเห็นไหม เอาเห็นไหมแล้วไทเกอร์ อีบ้าเอ้ย แล้วก็จะมากินข้าวนาน้ำปูด้วยจ้ะ นี่ ใกล้แล้วตีปู
มันบ่จูด
ไปซุ้ม ไปซุ้ม
ซุ้มใส่
เอ้าไปซุ้มหน่อไม้นั่นเด้เขาบอกว่าถ่ายทะเบียนบ้านกับทำเนาบัตร เจ้าก็เอาบัตรคอยไปถ่ายตัว ทำเนาทะเบียนบ้านบ่ฟังบ่เขาประกาศ
อันนี้ก็จะเป็นเนาะเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งเลยอ่ะ นี่ไงต้นหน่อไม้ฝรั่งเล็กๆเนี่ย
อันนี้จะเป็นสาวทางเหรอ
นี่จ้ะสาวขายหน่อไม้ฝรั่ง
ไปขายบ้านไหนเราดูเลยเด้อ เฮาไปขายทางมีอันคนเบิ่งหลายๆแหมเพิ่นซื้อซอย
ฝากติดตามด้วยนะคะ
มื้อนี้เฮาแบบมาสองคนแบบบ่มีพ่อแม่จ้ะเบิ่งแล้วเฮาสิถ่ายคลิปสำเร็จแล้วก็ขายหน่อไม้ได้สำเร็จบ่เด้อจ้ะ
มื้อนี้
<laughs>
บรรยากาศกินข้าวกลางทุ่งนาเนาะจ้ะกินแบบลูกทุ่ง
ไปป่า
มาแล้วจ้า
กินข้าวจ้าบัดนี้เราก็จะไปขายหน่อไม้ฝรั่งต่อจ้ะ
เด็กบอง เจ้าบองโอ้เจ้าบแดก
ตำบักถั่ว
กินข้าวก่อนจ้าบัดนี้
มาเด้อจ้าคือคนลุง
มาเด้อจ้ากินข้าวแบบ
อร่อยอร่อย อร่อยบ่น้องอ้อย
ลูกทุ่งคักบ่วันนี้กินอยู่หม้องวันนี้เลย
ไม่ของเรา
เถียงนามีบ่กินนะจ้าหุ่น กินอยู่กลางทุ่ง ถึงเวลาขายของแล้วจ้า
มาเด้อจ้าวางสิเด้อลูกตัวกระเดียวไปเยอะ
หน่อไม้ฝรั่งนะจ้า
ไม่ฝรั่ง
มันก็จะไปขายหน่อไม้ฝรั่งแล้วจ้าบัดนี้
ใช้ถุงหรือใส่ลูก
ไป
ถุงอยู่ใต้ท้องรถจ้ะ
ลมแห้งแห้งแหม
เอามาจะถุงแน่มาเอานี่ไปน้ำ จะขาดจ้ะ
เราก็จะไปขายบ้านอื่นนะจ้าแต่บ่รู้ว่ามีบ้านหยังแหน่เนาะ ก็ติดตามเบิ่งกันล่ะจ้าเดี๋ยวพาไป <laughs> มื้อนี้สองสาวก็จะพาไปขาย ไอ้อิหยังก่อนล่ะหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย
หน่อไม้ฝรั่ง บ่มีคนถือกล้องให้ถือเอง
อันนี้บ่มีคนถือกล้องให้เด้อจ้าก็สิยากๆเบิ่งยากจักหน่อยอยู่ เราก็จะเดินถามไปเรื่อยๆ
งูก็ไม่ใช่
เดินขายนะคะ
แม่มันอันนี้ ถามมาหาพี่อ้อย
ซื้อปะ ซื้อมาเนี่ย
มากินที่ก็ได้เด้อนะเอ้ย
อันนี้กำละ 10จ้ะ
ต้องเท่าไหร่
อันนี้กำละ23กำ50
อันนี้กำละเท่าไหร่นี่กำละ10 โอ้
กำละ 23 กำ50จ้ะ
ถ้ากลับมาซื้อนั่นเลยวะ
ราคาต่างกันไหนน้อยก็ใหญ่
จ้ะ อันนี้อันน้อย
จ้า
มากอันนี้ไง เอานี้ แต่ที่สี่ยางเดียวออกมา ถ้าเขา
ได้
เอาหน่อไม้ฝรั่งจ้า
บ่ลูก
ร้านทอง
เห็ดอี
ก็เอา เพื่อนพ่อบอกอันนี้ ย่าหน่อไม้ฝรั่งป่ะจ้า ไม่ค่อยมีคนอยู่นะ ถามมาข้ามมา เอาหน่อไม้ฝรั่งป่ะจ้า
กับแม่ฟ้ามสิใหญ่กว่ากัน
มะทั่วกับมีด้วยจ้ะ
ที่แข็งแท้ กำละเก้าหรือเปล่าที่กำละเท่าไหร่
อันนี้กำละ10จ้ะกำละ20อยู่ประมาณ2ถุง
ทำไมมันแบบ แข็งเนาะ
บ้านน่าอยู่มากเลยค่ะ <laughs> ติดคลองพร้อมจ้ะ
มาซื้อเด้อ
มาละ10กับมาละ20จ้ะ
3 มัด 50
3 มัด 50ป่ะจ้ะ มะทั่วก็มีนะจ้ะ อันนี้3 มัด 50จ้ะ
3 มัด 50นี่ไหนจ้ะ
อันนี้10 บาทเองเนาะ ในนี้10 บาทเองเนาะ
หลายที่มากเลย ธนาคารสารกลาง หากันพักๆมันไม่กินข้าวด้วยนะ แถมมันนี่น้ำบ่แถมบักกอกน้ำบ่ เท่าใดนี่คะเนี่ย
ร้านเช้าว่าเฮ็ดคลิปน้องจ้า
จักบาทนี่จ้าเนี่ย
ย่ามาทั่วจังบาท
10จ้า
โอ้เฮ็ดเป็นถุงมานี่นึกว่ามัน
ถ้าถอดเอาก็ได้นะจ้า
อ๋อ
แล้วเราก็ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หมดแล้ว แล้วเราก็สิกลับบ้านได้ยังแบบนี้ไหม
เอาไว้
อ่ะ
เอามาไว้ถือนี่
เอ้ยเงินเงินอย่าเงิน
ถือได้ถุงเสือฮันสิ
เออเอาใส่น้ำกรอกน้ำกันไว้ก่อน ไอ้น้องอ้อยถือไว้กระตาม
ไปกลับบ้านกัน อ่ะเร็ว
บ้านกันแล้วหมดแล้ว
หมดเรียบร้อยหมดเกลี้ยงเลย
ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะจ๊ะเทศบาลลำพานนะจ๊ะมาเอาเบิดเลย
ไม่ยอมตก
เขาก็จะเดินทางเมื่อได้จ้าบัดนี้ เอกระเป๋า
เพื่อนสองอันสามอัน
สวัสดีจ้า
ครับผม
เลยจ้าบ๊าย
มากันเด้อ
บ๊ายบาย
บาย
อ้อยเฮ็ดไงอ้อย
บ๊ายบาย
โชคดีโชคดีบัดนี้เป่าทางเป่าทางเบิ่งเลยดี
อ่า
ที่แม่ไว้ซื้อเป็นที่ได้เกี่ยมใบยีนาพร้อม
จ้า
หน้าห่างเลยที่แม่ว่า
กลับแล้วนะ จ้า จ้า
หนาว
ตอนนี้ก็จะถึงบ้านแล้วทุกคนเอ้ยเทื่อจะอ่อนมาตั้งแต่บ่าย 1เลยจนจะค่ำละ
จักโมงล่ะ
บ่าย 3กว่าล่ะ หนาวคักจ้ะลมก็แห้งพร้อมก็เลยได้ขี่ซ่า
โอเค30
ถึงบ้านแล้วค่ะ เอามีหอดคนอยู่เฮือนเลย
ไข่ตุนไปใส่ว่าอีไข่ตุน
ใส่สาว ลูกสาวไปใส่เบิด ย่อไปน้ำมั้ย
ไข่สันนี้เอ๊ะเสียงขาด
<laughs> อยากรู้ว่าอันอีพ่อเรียนจังไดเสือลูกคือขาดคักแท้ <laughs>
อุ้ย
อีไอ้ตูนเสือคือขาดคักแท้โอ้ยเนาะ โอ้ยอันคิดหน่อยเป็นติโอ้ เออนะ
ฮันนี่
น้องก็จะขอตัวลาเพียงส่ำนี้ได้จ้าขอบคุณที่รับชมค่ะ
เอาอีหยังสองตัวนี้